ค่ะช่วงนี้นะคะเราจะไปพบกับคุณยุทธยงซึ่งจะไปดูภาพชีวิตของแรงงานต่างด้าวที่อยู่ที่สมุทรสาคร
ครับ
และต่อด้วยช่วงโต๊ะกาแฟประชาชนค่ะ
คุณธิดารัตน์ครับเช้าวันนี้เรามาอยู่ที่ตลาดกลางค้ากุ้งที่มหาชัยจังหวัดสมุทรสาครนะครับเขาบอกว่าที่นี่มีแรงงานต่างด้าวนะครับจากตัวเลขที่เป็นทางการประมาณ 40,000 แต่ตัวเลขที่ไม่เป็นทางการนะครับบอกตอนนี้อยู่กันประมาณ 100,000 คนพี่เมธา
ใช่ครับก็ประมาณนั้นนะฮะจากแรงงานต่างด้าวที่ถูกกฎหมายจริงๆแล้วมาขึ้นทะเบียนนะฮะ
ครับ
ประมาณ 40,000 กว่าคน
40,000 กว่าคน
แล้วก็จาก
มีบัตรแค่ 40,000
มีบัตรที่ถูกต้องตามกฎหมายเลยแต่ว่าส่วนที่แรงงานที่ว่าผิดกฎหมายที่ว่ามา
ครับ
แล้วประมาณ 100,000 คนประมาณนะ
ครับแรงงานอยู่นอกระบบก็มาอยู่ตามหอพักอยู่ในชุมชนไหนบ้างพี่เมธา
ก็ชุมชนวัดตึก ชุมชน บางยะแพรก
ครับ
โกกกาก
กกลาก
แล้วก็ที่มหาชัยที่เราเห็น
ที่ตลาดกุ้งครับอยู่ด้านนี้
ที่ตลาดกุ้งอยู่ด้านนี้นะฮะ
ครับ ที่นี่เหมือนกลายเป็นชุมชนของชาวพม่าเป็นเมืองพม่าน้อยๆเลย
ใช่ครับผม
วิถีชีวิตก็
ครับผมอย่างที่เห็นอยู่นะฮะ
ครับแรงงานต่างด้าวที่มาอยู่ที่นี่ลูกหลานของพวกเขาเกิดมามากมายสักเท่าไหร่แล้วในจังหวัดสมุทรสาคร
ก็หลายหมื่นคนนะฮะคือว่ามันเป็นความเป็นจริงของ คือว่าลูกหลานเกิดมาการศึกษา
ครับ
ค่ารักษาพยาบาล มันก็ต้องตกอยู่กับรัฐนะฮะ
มีบ้างไหมครับเวลาพวกเขาเกิดขึ้นมาแล้วนะครับคนหนุ่มสาวมาทำงานย่อมมีบุตรมีลูก
ครับผม
ครับแล้วก็สวมแจ้งให้พ่อแม่เป็นคนไทยเสียมีการรับจ้างเขาบอกว่า
ใช่ครับ
2-3 พันเหมือนกัน
ตกราวๆนั้นนะฮะประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บาท
ครับ
ครับผม
ครับเป็นยังไงครับพอเกิดลูกออกมา
เกิดลูกออกมา <coughs> คือว่าทางฝ่ายคนที่เป็นแม่ที่เป็นแรงงานต่างด้าวนะครับคือ จะรับบุตรเอาไว้ไม่ได้จะต้องจ้าง คนไทยอะฮะประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาท
ครับ
รับเป็นบุตร
เพื่อรับเป็นบุตรในทางกฎหมาย
ครับผม
ในทางเอกสาร
ครับผม
ครับแต่ว่าในทางความเป็นจริงก็คือก็ยังเลี้ยงดูกันอยู่
ก็ยังเลี้ยงดูกันอยู่ครับ
ครับครับวันนี้เด็กๆที่เกิดขึ้นมามากมายในแรงงานต่างด้าวได้เรียนหนังสือกันบ้างไหมครับที่อยู่กันเต็มใน
ไม่มีเลยไม่ได้เรียนเลย
ครับ
ครับผม ก็คือว่าไม่ได้พอไม่ได้เรียนหนังสือปัญหามันก็จะเกิดขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอาชญากรรมปัญหาอื่นๆด้านความมั่นคงของชาติ
ครับเป็นห่วงว่าเมื่อเขาโตขึ้นนี่ก็จะกลายเป็นปัญหา
ครับผม
เด็กเหล่านี้วันนี้โตเป็นวัยรุ่นกันหรือยัง
มีแล้วฮะเพราะว่า กิจการ เกี่ยวอุตสาหกรรมด้านประมงมีมาเป็น 10-20 ปีแล้ว
พ่อแม่ก็มาทำงานที่นี่นานครับ
ฮะมาแล้วก็มาปลูกฝังปลูกออกลูกออกหลาน
ครับ
มันก็โตเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็มีรุ่นลูกรุ่นหลาน
ครับ ครับ
สืบต่อมาฮะก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแก้
ครับ ครับครับเดี๋ยวเราไปดูทางโน้นกันต่อนะครับเราจะไปพูดคุยกับผู้ที่ เป็นนายจ้างของแรงงานต่างด้าวนะครับไปดูนะครับว่าการส่งเงินกลับไปยังประเทศของพวกเขาเนี่ยเขาทำกันยังไงและมีเทคนิคยังไงครับเดี๋ยวเราไปสอบถามกันครับ แรงงานต่างด้าวนะครับ เมื่อมาทำงานที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ เวลามีเงินมีทอง พวกเขาก็ต้องเงินโอนเงินกลับไปให้พ่อแม่ที่อยู่ในต่างจังหวัดที่จากมาไม่ว่าเมียวดีตองยีย่างกุ้งครับ เวลาโอนเงินครับพี่สมนึก
ครับ
เงินที่โอนไปเขาคิดค่าบริการยังไง
ที่ผมรู้ที่มากันอยู่ที่พวกต่างด้าวมาอยู่นะฮะ
ครับ
รู้สึกว่าเสียประมาณ 3-5%
3-5%
ครับ
ครับ
3-5%
10,000ก็30 บาท
ประมาณ 30 บาทหรือ 50 บาทอยู่ตรงนี้แหละ
ครับแล้วแต่บางเจ้าใช่ไหมฮะ
แล้วแต่บางเจ้า
ครับ
แล้วก็มันมีหัวคนที่เก็บส่งให้กับ พวกนี้มันมีกันอยู่
ครับ
นะฮะก็มีตัวส่งกัน
คือมีระบบโพยกวนแบบสมัยก่อน
ครับ
ครับมีคนที่จัดการเรื่องการโอนเงินโอนทองไปยัง
ไป
ประเทศ
ประเทศของเขา
ครับ
ครับ
ครับครับชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่นะครับวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นชุมชนของพม่าน้อยๆเลย
ก็พอสมควรพอสมควรเยอะพอสมควร
วิถีชีวิต ครับ ครับอยากให้พี่เล่าหน่อยครับมีการขายหมาก
ครับ ก็เนี่ย
ครับ
การเป็นอยู่ของคือถิ่นเดิมของประเทศบ้านเขาอะนะฮะบ้านเขาก็เป็นกันมาอย่างนี้
ครับ ครับ
และพอมาอยู่เมืองไทยก็มีการขายหมากขายอะไรก็เคยรู้เคยไปเห็นนะฮะ
ครับ ครับ
ที่ประเทศของเขา
ครับข้ามไปพรมแดนก็กินหมากกัน
ก็ เป็นอย่างนี้กินหมากกันอย่างนี้แล้วก็บ้วนหมากน้ำหมากน้ำเหมือก็เต็มกันไปหมด
ครับครับเป็นวัฒนธรรมของชาวบ้านที่นี่
นะครับ เป็นแบบนี้ ของคือวัฒนธรรมของเขาแต่ว่าประเพณีของเขาย้ายมาอยู่เมืองไทย
ของเขา ครับครับ
การที่ย้ายมาอยู่เมืองไทยเนี่ยคือมาขายแรงงาน
ครับ
นะครับมาขายแรงงานและเดี๋ยวนี้ก็มาอยู่กันเยอะมากพอสมควร
มาอยู่ที่นี่กันเขาบอกว่าที่สมุทรสาครอยู่กันเป็นแสน
ครับ
รายได้ต่อคนต่อเดือนสักเท่าไหร่แล้วโอนเงินกลับพม่าเนี่ยคำนวณเป็นเม็ดเงินสักเท่าไหร่ครับพี่สมนึก
ผมคิดว่าตัวนี้ต้องเอายอด
เอาตีซะ200,000 คน
200,000 คนเอา 200,000 คนว่าคนหนึ่งเดือนก็ 3-4 พันบาท 3-4 พันบาทโดยค่าเฉลี่ยแล้วค่าใช้จ่ายของมันน่ะต่อเดือนนะที่มันใช้จ่ายไปมันต้องพวกนี้มันประหยัด
ครับ ครับ
มันการกินกันอะไรมันประหยัดมาก
เพื่อเก็บเงินไปส่งให้พ่อแม่ที่พม่า
ครับผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดต้องได้ 2,000 คนหนึ่ง 2,000 เพราะลูกเมียมันอยู่ทางโน้นพ่อแม่มันอยู่ทางโน้น
2,000 บาท ครับ
2,000 บาทแต่มาเปรียบ
2,000 คูณ 200,000
คูณ 200,000 คน
คือเม็ดเงินที่โอนไปยังประเทศพม่า
ใช่ ครับ
ครับแสดงว่าเศรษฐกิจพม่าเติบโตได้ก็เพราะว่าแรงงานพี่น้องพม่าที่มาทำงานที่นี่
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะฮะ
ครับ
ตั้งแต่รัฐบาลนี้มาก็จับกันไปเยอะตอนนี้เหลือน้อยมากตอนนี้เหลือน้อยมาก
ครับ
ไม่ว่าลงไม่ว่าลงแกะกุ้งไม่ว่าห้องเย็นไม่ว่าอะไร
ครับ
ปัจจุบันนี้ต้องมีแต่คนทำบัตรถ้าไม่มีบัตรก็โดนจับหมดเลย
ครับ
ปัจจุบันนี้เหลือแต่ทำบัตรอย่างเดียว
ครับ
ที่ไม่มีบัตรโดนจับหมดไม่มีเหลือ
ครับจับแล้วก็เอาไปไว้ที่
ส่งคืนส่งคืน
ความเป็นอยู่ไม่ดีถ้าบ้านเราทำให้แรงงานหลั่งไหลมาบ้านเรา
ไม่ดีถ้าบ้านเราใช่ ครับ
ครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งอะไร ถ้าสมมุติว่าปัจจุบันนี้ถ้าไม่มีแรงงานพม่า
ครับ
นะครับ ตามห้องเย็นตามโรงตามอะไรก็อยู่ไม่รอด
ครับแกะกุ้งแกะปูคัดปลาก็ไม่มี
เพราะ ทุกอย่างเอาแรงงานต่างด้าวมาหมดเพราะว่าอะไรอ่ะเมื่อก่อนสมัยก่อนเป็นอีสาน
ครับ
มาช่วยแต่เดี๋ยวนี้อีสานมันพัฒนาและอีสานมันเจริญแล้วอ่ะ
ครับ
เมื่ออีสานเจริญแล้วคนอีสานไม่ได้มาช่วยเหลือในตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวนี้อีสานบ้านเมืองของเขาก็พออยู่พอกิน
ครับ
นะฮะผลที่สุดพวกแรงงานต่างด้าวนี่แหละพม่าเนี่ยมาถึงได้ขายแรงงานได้ดีที่สุดมาทำมากที่สุด
ครับครับในช่วงต่อไปครับเราจะพบกับการตั้งโต๊ะกาแฟประชาชนนะครับเราจะมาคุยนะครับว่าเรื่องของแรงงานต่างด้าวนะครับควรจะมีการจัดการกันอย่างไรครับที่จะให้เกิดประโยชน์ทั้ง
ครับ
ทางพม่าคนพม่าและก็คนไทยรวมไปถึงเศรษฐกิจไทยด้วยครับว่าจะต้องมีการจัดการกันอย่างไรครับ แรงงานต่างด้าวครับในจังหวัดสมุทรสาครนี่ถือว่ามีความจำเป็นมากที่เศรษฐกิจนะครับต้องพึ่งแรงงานต่างด้าวในภาคของการผลิตครับ
ครับ
แรงงานต่างด้าวที่นี่นะครับถ้าขาดไปเนี่ยสมุทรสาครจะเป็นยังไง
ธุรกิจประมงเสียหายหมดเลยครับเพราะว่า คนไทยไม่ยอมทำงานนี้ ประมาณสัก10 ปีมาแล้วที่ แรงงานชาวอีสานของเราซึ่งเคยเมื่อก่อนยังมาออกเรือบ้าง
ครับ
รับจ้างในแพต่างๆบ้าง
แรงงานต่างด้าวเริ่มมาทดแทนแรงงานภาคอีสานอีกกี่ปีแล้ว
10 กว่าปีแล้วคือไม่ได้เปลี่ยนกระทันหันคือค่อยๆซึมเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆค่อยๆถ่ายออกทีละน้อยทีละน้อยฮะ
ครับ วันนี้ก็เป็นแรงงานต่างด้าวล้วนๆครับครับพูดถึง
ล้วนๆครับ
คุณภาพชีวิตบ้าง คุณภาพชีวิตของแรงงานต่างด้าวที่มาบ้านเราวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเกิดลูกเกิดหลานเต็มกันแล้ว
ค่ะ สภาพการเป็นอยู่จะอยู่กันอย่างแออัดพี่
ครับ
ห้องแถวห้องหนึ่งจะอยู่กันประมาณ8 คนถึง10 คน แล้วเขาก็จะแชร์เงินกันออกค่าห้อง
ครับ
คิดเป็นรายหัวหัวละประมาณคนละ500
ครับ
ค่ะ
ครับชาวพม่าเขาบอกว่านอนเรียงกันเป็นตับปลาทู
ครับ
ค่ะ
เป็น
ห้องเล็กๆอยู่กันแน่นเลยพี่
ครับ
แต่ที่อยู่ก็ไม่ค่อยจะพออยู่เพราะว่า ชาวแรงงานพม่าต่างด้าวเยอะมาก
ครับ ครับ ที่อยู่ก็ไม่พออยู่กัน
ค่ะ
ครับครับ
อาหารการกินอะไรก็ คือพวกนี้ก็จะประหยัดฮะ
ประหยัด
ประหยัดไม่ค่อยกินไม่ค่อยใช้เท่าไหร่
ครับ ทำงานก็เก็บออมอย่างเดียว
ครับแล้วก็ส่งเงินกลับต่างประเทศ
ครับ
บ้างบางส่วนนะฮะ
ครับครับส่งเงินกลับไปให้พ่อแม่ที่บ้าน
ครับที่บ้าน
ครับเราจะทำยังไงดีครับที่จะยกคุณภาพชีวิตของแรงงานต่างด้าวให้ได้มาตรฐานด้วยเช่นกัน
จริงๆตรงนี้รัฐต้องยื่นมือเข้ามาโดยใช้งบประมาณบางส่วนนะฮะ
ครับ ครับ
เข้ามาอาจจะมาจัดตั้งเป็นการศึกษานอกโรงเรียนโดยเฉพาะ
ครับ
สอนให้เขารู้ภาษาไทยบ้างแล้วก็สอนให้เขารู้ถึงวิธีที่จะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ครับ
การกินอยู่ถูกลักษณะการทำความสะอาดร่างกายหรือว่าการเลี้ยงดูบุตรอะไรเนี่ย
ครับ
นะครับจะเป็นยังไง
สุขอนามัยก็เป็นสิ่งจำเป็น
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะเขาบางทีมาจากบ้านนอกมาจากชนบทที่อยู่หลังเขา
แลนแค้นครับ
ค่ะจะเป็นคนไม่ค่อยสะอาด
แลนแค้น
จะออกสกปรกค่ะ
ครับ บางทีก็ติดโรคเท้าช้างหรือโรคไข้เลือดออก
ครับ ครับ
โรคพวกไข้ป่ามาแล้วก็มาเผยแพร่ที่
ครับ
ชาวบ้านในตัวเมืองสมุทรสาคร
ครับ
มันก็เลยเป็นปัญหาของในด้านสาธารณสุข
ครับถือว่ายังมีโรคที่เกิดตามแนวชายแดนอีกมากที่ปะปนกันเข้ามา
ใช่ครับใช่ ที่ปะปนเข้ามา
ครับพี่แดงครับ การเปิดการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวเนี่ยทุกวันนี้ทั่วถึงแค่ไหน
ทุกวันนี้คิดว่ายังไม่ค่อยทั่วถึงที่เพราะว่าชาวพม่าเยอะแต่เปิดให้ช่วงสั้นน่าจะเปิดให้ช่วงยาวออกไปกว่านี้อีกเพื่อจะได้ทำกันได้ทั่วถึง
ครับ
ค่ะ
ครับเป็นยังไงครับพี่ดิไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอคือเราต้องยอมรับความจริงว่า
เปิดแค่ 7วันบางที
จริงๆในปัจจุบันเนี่ยแรงงานต่างด้าวที่ถูกกฎหมายเนี่ย
เปิดน้อยๆดีมัน
มีประมาณแค่ประมาณครึ่งเดียวของจริงๆของจำนวน
ครับ
แรงงานพม่าที่มีอยู่
สมมุติว่าจดทะเบียนแค่ 440,000
ครับ 40,000
แล้วมีจริงๆก็ประมาณ
น่าจะ 8-9 หมื่นฮะ
เป็น 8-9 หมื่น
ครับ
ร่วมแสนคน
ร่วมแสนคน
พวกไม่ได้จดทะเบียนจะเยอะฝ่า
ครับ
ครับครับ
เยอะมาก
ครับการเปิดจดทะเบียนนะครับเขาเปิดกันกี่วันทุกวันนี้
เปิดระยะสั้นมากครับบางทีเปิดให้ทำ7 วันอะไรเงี้ยนะครับซึ่งไม่ทันตรงนี้คือบางธุรกิจเนี่ยบางช่วงสมมุติว่าแพหรือโรงแกะกุ้งหรือว่าห้องเย็นเนี่ย
ครับ ทุกคนต้องทำงานแหละ
ครับทุกคนต้องทำงานมันต้องค่อยๆที่จะถ่ายโอนพนักงานส่วนหนึ่ง
ไม่มีเวลา
ครับ
ออกไปทำบัตรเพื่อไม่ให้งานเสียหาย เพราะฉะนั้นก็จะต้องอาจจะต้องเปิดกันสักเดือน2 เดือนอะไรนะฮะ
ครับครับเพื่อที่จะควบคุมได้ทั้งระบบ
ยืดเวลาออกไปค่ะ จะได้มีเวลาทำบัตรกันได้ทั่วถึง
ครับ
เพราะว่าทำงานกันอยู่เนี่ยงานเลิก ไปทำบัตรก็หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว
ค่ะก็ไม่ได้ทำอย่างเงี้ย
ครับ ครับขั้นตอนการทำบัตรเป็นยังไงยุ่งยากไหมครับ
ก็มันจริงๆแล้วมันไม่ยุ่งยากนะฮะ คือต้อง นายจ้างก็ต้องนำลูกจ้างไปที่จัดหางาน
ครับ
ไปทำทะเบียนประวัติถ่ายรูป
ครับ
แล้วก็เสียเงิน คนละไม่ประมาณพันกว่าบาท
ครับ ครับวันนี้เขาบอกว่าลูกหลานนะครับของชาวต่างด้าวนี่มีมาก ในจังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะ
ครับเราจะดูแลกันอย่างไรกับเด็กๆที่เกิดที่นี่
ปัจจุบันนี้เด็กพวกนี้จะไม่ได้เรียนหนังสือเพราะว่าไม่มีหลักฐานสำเนาทะเบียนบ้านสำมะโนครัวเหมือนเด็กไทย
ครับ ไม่มี
เพราะฉะนั้นจริงๆน่าจะการศึกษานอกโรงเรียนในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยน่าจะ อาจจะมีงบพิเศษหรือว่าโดยที่ทางรัฐส่งเสริมให้เฉพาะกิจนะฮะ
ครับ ครับ
เข้ามาช่วย
ครับทุกคนก็อยู่กันตามชุมชนเต็มไปหมดเลย
ครับ
เช่นชุมชนวัดตึกกกกาก
วัดตึกโกกลาก
บางยะแพรก
บางยะแพรก
แล้วก็อย่างที่เห็นตรงนี้
ครับ
ตลาดกุ้ง
ครับผมตลาดกุ้ง
ครับตลาดกุ้งก็มาอยู่ที่นี่
ครับ
ครับผม
ครับการศึกษาการรู้ภาษาไทยนี่ทำให้พวกเขาสามารถสื่อสารกับคนไทยได้ ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้
เขาพูดไทยได้ฮะ
เขาพูดไทยได้
แต่ว่าเขียนไม่ได้
ครับ
พวกพม่าที่มาอยู่ที่นี่จะอ่านภาษาไทยออก
ครับ
แต่ไม่สามารถที่จะเขียนได้
อ๋อครับครับครับยังมีเรื่องอื่นอีกไหมครับที่จะต้องปรับปรุงกันต้องจัดระบบระเบียบให้เข้าที่เข้าทาง
ครับ
ก็คืออยากให้ชาวพม่าทุกคนมีบัต กันพี่
มีบัตร
ยังถูกต้องตามระเบียบอะพี่
ครับ
คือทางการสาธารณสุขจังหวัดอะไรพวกนี้ฮะ
ครับ
การศึกษานอกโรงเรียนคงจะต้องเข้ามาดู
ครับกระทรวงสาธารณสุขก็ควรมาดูแลด้วยเพราะประชากรมีจำนวนมาก
ครับ ครับ
ครับ
กระทรวงศึกษา
กระทรวงศึกษาควรเข้ามาดูแลด้วยครับอย่างน้อยเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเขาด้วยเช่นกัน ครับที่จะอยู่ในสังคมไทย
ครับ
ครับ ทำไมพวกเขามาบ้านเราถึงไม่มีเอกสารอะไรกันเลยฮะ
ลักลอบหนีเข้ามากันเนี่ยพี่ ประเภทลักลอบหนีเข้ามาเขาจะมีรถนำพามาแล้วคิดรายหัวพี่
ครับครับ
ค่านำเข้าหัวหนึ่งก็จะประมาณ 15,000
15,000
17,000 บาท
ฟังจากพวกเขาเล่าให้ฟัง
ครับครับพวกเขาต้องทำงานอยู่ประมาณครึ่งปี กว่าจะได้เงิน10,000 กว่าบาทแล้วก็จ่าย
หักกันไป
หักค่าหัวกันไป ครับครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของแรงงานต่างด้าวที่จังหวัดสมุทรสาครครับมีอีกหลายจังหวัดครับที่แรงงานต่างด้าวเดินทางไปทำงานกันตามที่ต่างๆครับวันนี้ครับพวกเขาเกิดลูกเกิดหลานกันมามากมายครับการแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวคงจะต้องมีการคิดทั้งระบบครับว่าจะแก้ปัญหากันอย่างไรครับ
เอาละค่ะรัฐบาลเขาก็เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการนะคะมีการนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาใช้แรงงานแล้วเพราะฉะนั้นต้องนำแรงงานต่างด้าวของท่านผู้ชมนั้นไปจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ยอมนำไปจดทะเบียนแล้วถือว่าทำความผิดนะคะผิดกฎหมายนะ
ผิดกฎหมายครับ
ค่ะในฐานะที่ให้ที่อยู่อาศัยให้ที่พักพิงแก่แรงงานต่างด้าวนะคะผิดพระราชบัญญัติแรงงานต่างด้าวปีพุทธศักราช 2522 มาตรา 64 ถูกโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีนะหรือว่าปรับไม่เกิน 50,000 บาททีเดียว
คุณธีรารัตน์จำได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
จำได้แม่นเลยค่ะ
โอ้ยผมต้องไปบอกข้างๆบ้าน
รีบนะคะรีบตะโกนไปบอกข้างบ้านซะเพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยวจะโดนโทษปรับก็ไม่รู้นะแพงด้วย
<laughs>
50,000 บาทนะคะค่ะแล้วก็ใกล้ประชุมเอเปกเข้ามาทุกทีทุกทีแล้ว
เรื่องแรงงานต่างด้าวชาวต่างประเทศที่เข้ามาตอนนี้ก็ เรียกว่าแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาก็เยอะเราก็ไม่รู้ว่ามาแฝง
มาด้วยจุดประสงค์อะไรนะคะ
มาในรูปของพระก็มีนะ
ค่ะมีเดี๋ยวนี้วิธีการพลิกแพลงมากก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ชื่อเสียงของประเทศชาติของเราวันนี้รายการเมืองไทยรายวันหมดเวลาลงแล้วค่ะท่านผู้ชมเราสองคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ